ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่ง และข้อที่ เจ็ด บันทึกว่า จงระลึกถึงพระผู้เนรมิตสร้างเจ้า เมื่อเจ้ายังหนุ่มยังสาว ก่อนที่วันเลวร้ายจะมาถึง และปีที่ใกล้เข้ามา เมื่อเจ้าจะกล่าวว่า ข้าไม่มีความเพลิดเพลินในปีเดือนเหล่านั้นเลย และผงคลีกลับสู่พื้นดินตามเดิม และจิตวิญญาณกลับไปสู่พระเจ้าผู้ประทานให้มานั้น ข้อคิดจากพระวจนะนะคะ ระลึกถึงพระผู้สร้าง ในประการที่หนึ่งนะคะ ผู้อารักขาเวลาที่ดีจะระลึกถึงพระผู้สร้างของเขาในยามที่เขาอยู่ในปฐมวัยนะคะ ไม่ใช่ในยามปัจฉิมวัย ปฐมวัยเนี่ยคือวัยที่ยังหนุ่ม วัยที่ยังสาว วัยที่กำลังมีเรี่ยวแรง แล้วก็มีกำลัง ให้เราอะผูกพันกับพระเจ้าของเราอย่างถึงที่สุดนะคะ แล้วก็ในประการที่สองค่ะหากในช่วงเวลาของปฐมวัยเนี่ยเราได้ระลึกถึงพระผู้สร้าง เมื่อถึงยามปัจฉิมวัยอ่ะเราจะไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจ ไม่มีอะไรที่จะต้องแก้ตัว มีแต่จะภาคภูมิใจเมื่อได้จากไปแล้วก็ได้เข้าเฝ้าพระเจ้า ในประการที่สามนะคะ สจนิรุจันทร์ก้อนเนี่ยเคยกล่าวว่าชีวิตของเราอ่ะจะยาวหรือว่าจะสั้นน่ะมันไม่สำคัญเท่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไร หากชีวิตของเรายืนยาวต้องเป็นการยืนยาวอย่างมีสีสัน แต่หากชีวิตของเราแสนสั้นต้องสั้นอย่างมีสาระนะคะ ขอให้เราเป็นผู้อารักขาที่ดี อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงบรรดาประชากรของพระองค์ พระเจ้าต้องการหนุนใจให้เราได้ระลึกถึงพระผู้สร้างของเราในช่วงเวลาที่เรายังอยู่ในปฐมวัย วัยที่ยังหนุ่ม วัยที่ยังสาว วัยที่ยังมีเรี่ยวแรงกำลัง เราจะผูกพันและเราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าของเราอย่างเต็มที่ เพื่อว่าเวลาที่ปัจฉิมวัยเดินทางมาถึง เราจะมีแต่ความภาคภูมิใจไม่มีอะไรต้องแก้ตัว ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรผู้อารักขาเวลาที่ดีทุกคนให้ได้รับพระพรจากพระเจ้า เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ